ครับพี่เล็ก
ถึงกับ ตามความจริงแล้วปุ้มไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับหน้าผากเหล็ก
ครับ
อย่างเต็มตัวแต่ว่าด้วยคำว่าเคยช่วยจับเชือกมา
ครับ
คือปอปุ้มเป็นผู้เลี้ยง เป็นผู้ดูแล
ครับ
เริ่มต้นของหน้าผากเหล็กมาจาก ตาซาลาของลุงเล็กตาซาลาแต่ว่าตอนนี้ก็ คือลูกๆแกยังอยู่ในวงการนะ
ครับ
ก็ปีซายันแล้วก็ปีจัน ปีจันกับปัญญาราหูกัน
ครับ
ประวัติที่แน่นอนจริงๆตอนอยู่หนูครับ ไม่เคยไม่ ตามว่า สามารถบอกได้ไหมว่าลูกตัวไหน เคยตามไป ไม่มีใครรู้
ครับ
แต่ว่ารู้อย่างเดียวคือว่า แม่มันใต้ปี
อืม
อีปี้ถ้าจำไม่ผิดคงเป็นโบตัวตองตัวไอตัวตองนั้นแต่เล็ก
ครับ
จึงมาเป็นอีปี้ จึงก็ ตามว่ามาอยู่นี้จนแก่ทิพ ก็ว่าทิพเทวัวมาจากไหน โผล่มาอยู่นี้11ไว้จึงอยู่หนู3ไว้3บวก11คือ14
ครับ
1ใน3ไฟเล็กกันคือ จากประวัติ กล่าวไกลๆว่าจูงวัวไปจวนว่างกัน ในตรง
ครับ
ซึ่งก็ ไม่รู้ก็นึกปลื้อกันนี่ ว่าจุนนั่นกันว่า ก็ติดปลายนวมไม่แน่ใจว่าปันหรือว่าเบิ้ล
ครับ
ก็ สุดตายก็แต่งเข้าแล้วก็ จุนกัน ก็อยู่มาเที่ยงว่านี่ เที่ยงว่าเปือนป่าไป ร่องร่ามมิงนาไม่เล่นไม่ใจดีด้วยนี่แต่ว่า ร่องร่ามมิงนาไม่เล่นโปนาตีตาย ไปมัน ตึงหลังจากนั้นเลยแต่งจุน
อืม
ก็ตอนนั้นยังเป็นสนามยวนแล่
ครับ
อยู่ติดอำเภอเมืองนคร ตึงก็ ไป จนสนามยนต์แล่หนาสองวัว
ครับ
บวกกับ หนึ่งวัวเดิมคือหนาตรง
อืม
กับเป็นท่าม ที่ได้ไปพบคือปีทักคือผู้ใหญ่ทัก
ครับ
และปีมา ตอนนั้นไปป่าโนดมีลาบ โน่นมีลาบนายนรุ่งน้ำปลาย
ครับ
จนกับหลังซาดโปบานหรือว่าจ้าบรรรูลานตะกาเนย
อืมครับ
แล้วถ้าจำมันตีไม่ผิดกาคือ20 กันยา 2546
ครับ
ซึ่ง มันผมไม่ได้ไปปีไม่ได้ไป แต่ว่าที่ได้รู้ว่ามันจุนเปลือน ปอตัวลังคือจะ ไอ้แม่อง ซีดีกองสุริยา
ครับ
คือตอนก่อนต้นมากจะ หัวมันหัวร้อยร้อยที่ไหนคือ จ่ายบริการกองสุริยา
ครับ
ตึง จนมัน ตีกุ้นตีได้เห็นจริงๆตีจากกำบอกกันนะ
ครับ
คือแม่แล้วก็ลุงจวน แล้วก็ไม่กี่คน
ครับ
ก็ได้จากตีองตีที่มาเล่นคือว่า วิ่งก้างตามรบวิ่งก้างตามวนอุ่นเด็กตุกโตติรัว
ครับ
ก็วิ่ง ไอ้กูจนยิกนะ ยิกตามตาย รู้สึกว่าโร่งหรือร่ามรบเนี้ยโรบระน้ำแล้วก็ก้าวกลับ
ครับ
พอจนไป โต๊ะกลางลาว
ครับ
ก้าวกลับลาว ปอคนที่สามไอ้นู่มันแดง ไอ้นู่มันแดงก็โต๊ะแต่เล่นออกไปได้รักนี่ได้รักจงตัวแต่ก็มุ่นก้าวกลับเลย จะ จนไปจนมาที่เลเทปซีดี ประมาณ20 ถึง 23 นาทีก็มันหนา ตอนหนาก็หนากินก้างไอ้นัว กินก้างกูจน
อืม
จริงๆมันเจอว่าโนดเมืองไม่ ใจกิน
โหนดเมืองใหม่ใจเย็น
เมือง
เหมืองอ๋อโหนดเหมืองใหม่ใจเย็น
กับ ตึงกาโปรบาน ลุงเล็กนั้น แต่นั้นก็อยากเมืองไม่ก็ต่ำเมืองไงได้ไม่ ที่ตามที่เช็คประวัติไปจากปีได้ยันนะว่าก็ต่ำเมืองต่ำไรไม่
ครับ
ตึงว่าพอดีมันจุนลักษณะใจกินเลยเป็นเมืองไม่ใจกิน
ใจเย็นอืม
ตึงมาอยู่นี้ ก็ไปเกียง
ครับ
ตึงก็มาเต็งเลยตึงก็ คือโยนไปกับอันนี้ กับวันนั้นนี่จัก มาตุ้มมัวไว้ ก็เหยียกปุ้มเหยียกปีแล้วเหยียกว่าไอ้เล็กไอ้เล็กมาหัวกัน ซึ่งตอนนั้นนะเนี่ยกอกหมูกลางหน้าเนี่ยกอกหมูที่ทำเป็นกอกงัวไว้เนี่ย
ครับ ครับ
ตัวนี้มักบุยเลย ซึ่งก็ตัวนั้นเนี่ยจักจะป่าต้นหมากจะป่าวัวแป ที่ซื้อมาจากโบน
ครับ
จากกันหน้าเมื่อว่าวัวที่โรตรง มาควักไว้นี้
อืม
พอปีเพิ่งกลับมากลับจากอย่างไม่กลับมาอยู่บ้านไม่มีได้ทำ
ครับ
ไม่มีงานทำเป็นกินเป็นนั้น จึงก็ โอเคมาควักเลี้ยง ก็บุญใหญ่ทักก็เป็นปีใจดีๆอีกคนหนึ่ง
ครับ
ก็ พอมาเอาวัวไปก็ส่วนมากจะได้กาดูแล คือให้น้องคือต้านาปีบ้าวให้น้องบ้าวนี่นะ คือจะไหวกินนุ่มไหวกินเหล้าก็ตามใจแหละ
ครับ
ซึ่งก็ป่ามาตุ้มไว้ป่ามาลงไว้หน้าบ้านวันนั้นถ้าจำไม่ผิดก็ไปจน ควนตานี่ ตุ้มไว้ที่หน้าบ้านตรงประตูบ้านเนี้ยตรงปากต่างกับบ้าน
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นตีอยู่ก้องปากบูมควรจะไปอยู่ที่ปีมาหรือนายนรงค์
อืม
แล้วก็ ออกจากตรงนั้นตรงตัวคือหน้าปากเล็ก
ครับ
แล้วที่นี่ปวดรมตึงกับจริงๆกันผมไม่ใจรับ ไม่ใจเลี้ยงเพราะว่า ยังไม่ปืนจากไปปากปูมมาเด็กปีที่หนึ่งตีน
อืม
ตึงกับทีนี้ครับ แม่คือผู้ที่ไปจูงมา
ครับ
ไปจูงมันกลับบ้านมา ตึงอยู่ประมาณ3-4 วันแล้ว บอก3-4 วันเห็นว่าตัวนี้มันแปลกว่ามันปลื้อไปไงจักไม่เหมา
ครับ
เลยตู้ไปตามตู้ไปฮะแล้วงัวด้วยนี่อ๋อแล้วเจอไม้หน้าต้วน คือไงจักเล่นกำหนึ่งว่าตัวเนี้ยเจอไม้หน้าต้วน อ๋อ นะครับพอว่ากูไม่ใจเลี้ยงงั้น บอกกูไม่ใจเลี้ยงงั้น ซึ่งกับปีโยกตัว รถก็ขับไม่เป็นนี่ตึงก็
ครับ
ออกปากเด็กบ้านเราออกปากเลยนะ
ครับ
ไอ้เด็กก็ไม่ไปตามคนนู้น คนนี้ อยู่ประมาณที่5 คนว่าไอ้เหมาหัวไปกัน ก็ไม่เคยรับ สุดท้ายก็ตก ปาราก็ตกลงที่ปอ
ครับ
พอตกลงที่ปอ ก็ตรงไฟเหล็ก ก็ทีนี้ ก็เลี้ยงง่ายบอกว่าเลี้ยงง่ายแต่หาคนตันง่ายกัน
อืม
ซึ่งก็มาเล็กๆเขาเรียกว่าไอ้สิบสองยก
อืม
เพราะเวลาว่างเวลาด้วยมันไม่เคยเม็ดไม่เคยหมด
อืม
เปรียบเสมือนสิบสองยกเปรียบเสมือนมวยสากล
ครับ
ถึง ไม่หมด
ครับ
ถึงก็ไปโต๊กไปเด็ก รู้สึกว่า โต๊กตับเจียง
อืม
โต๊กตับเจียงคือบอนเทศบาลเมืองตรังตอนก่อน
ครับ
ซึ่งก็ ที่นี่ซึ่งถือกรรมรักนารงเจยถ้าจำไม่ผิดก็คุณ กูยู
ครับ
กูยูคุณวินิตสิงห์กาจรวรกุลคือฐานเตี้ยได้แล้ว
ครับ
เป็นผู้ตั้งไม้ซักคือปีซัก นารงคือปีมา
ครับ
นารงซักนารง บอซักนารงมันดึงเติมใจไปตัวคือใจจะหนาได้ประมาณนั้น
ครับ
กาทุดตายก็ได้กินมัดรำ แล้วก็ไปกวนตานี่ กวนตานี่ จนวันก็ได้จนกับกวนตานี่ก็ ปีที่ 7วัน
ครับ
ที่28 มกราที่7จนกับ ดุกดางกลุ่มติด
ครับ
นายปุนหน้าปอ
ครับ
โดยประมาณกา23 นาที จนไปโดยประมาณเนี่ยคือ23 นาที แล้วหลังจากนั้น23 นาที ไม่เจ็บไม่ได้
ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้ก็กลับมาสามารถเต็งจุนในเหลา
อืม
ซึ่งก็ ป กะปักเดือนนึงตึงไปตกโขจนวันที่25จนครับ เตบอน เทศบาลเมืองตรัง
ครับ
กะ จนกับหลังซาดจะล่ามซิ่ง
อืม
25 ปีมีนาปีที่7
ครับ
ชนกับลังสาดฉลามสิงห์เนี่ยเป็นอะไรที่ว่าสุดยอด
อืม
55 นาทีชนกันโดยประมาณ ฉลามสิงห์ใหญ่มาก
ครับ
ถึงยอดดี
ประมาณกี่เบอร์ได้ครับตอนนั้น
ก็ประมาณเกือบสองเบอร์
เกือบสองเบอร์อืม
เกือบสองเบอร์แล้วก็
เขาดีกว่า
ตึงโก้ดีโก้ไม่ตึงกับก้าต้อมแต่โก้อยู่ใน
อืม ครับ
แตงลุงกลัก
ครับ
วัวแม่มือนี่เย่งได้เลย
อืม
กลับมารักษาอยู่เกือบเดือนนะ
ครับ
ตอนนั้นคือไม่โก้ยังไม่นิยมเย็บไม่นิยมไม่ รักษาแบบปัจจุบันนะ
ครับ
คือใจแต่ยาม่วงหรือเจ๊งมึก
อืมให้หายเองให้ประสานเองใช่ไหม
กับ มาตุกเจ้าตรงคนโปตัดยางเท็จ พอว่ามากุมมัวที่ แกได้ยา
ครับ
กุมมัวที่แกได้ยาตุกเจ้า
ครับ
ตึงก็ จนพลิกไปพลิกมากัน ร่องร่ามรอบ
ครับ
แล้ว สนุกมาก มึงตีกูตีมึงตีกูตีนาทีที่ประมาณนาที30ต้นๆ ได้ลงในไอ้นู่เหี่ยว
อืม
พอได้ไม่ตันไหนทุกเที่ยง โรกี้
อืม
โยไปรักเรียนาที ไอ้นู่ กี้
ครับ
ทีนี้โรเดียว
อืม
จนไปนาทีที่50น้ำลายลุงต่างจ้องตัว
อืม
ตึงน้ำลายลุงจ้องตัว คือ มันคือว่าเล็กเดียวกันไม่หยุดนะ
ครับ
แล้วก็น้ำลายลุงจ้องตัวแล้วก็ทีนี้55 นาที จะล่ามที่งอกเดิน
อืม
โลได้มาเดียวหน้าปากเล็ก
ครับ
ได้มาเดียวเสร็จ บ่ได้มาเดียว โลกะเม็ดโลกะมดทีนี้ จึงฟังนูเกียรติ กำก้าวมาเหลามาโตวัว กระจักหน้าที่ว่า
ครับ
หน้าที่ว่าโอ้ปก เสร็จแล้วไอ้นู่ออกเดิน บ่ไอ้นู่ออกเดินเราคือกรรมการให้มาเดียวแล้วบ่ได้มาเดียว ตั้งกุนตั้งวิ่ง
อืม
จากกุนปึ้งไปเห็นตอนนั้นนึกว่าเราเป
ครับ
เพราะว่าเราไอ้จะลำทิ้งวิ่งตามตายเรา แต่ด้วยกติกายังเป็นป้ายหนาอยู่
อืม เป็นไม้เดียวเราได้ไม้เดียวอยู่
กับ
ครับ
จนสุดท้ายมันวิ่งตามตายถึง ปลานู เอาไม้กำมันไม้เกียรนั้น
ครับ
คือใจเรากับ รัว
อืม
กว้างลำ
ครับ
เรียกว่ากว้างลำไอ้นู่วิ่งย้อนกลับ
ครับ
พอย้อนกลับทีนี้มา เกือบมาจนกันตีปักตูต่างออก
ครับ
เกือบมาจนกันตีปักตูต่างออก ด้วยหัวที่อย่างหนักท่าเดิมพัน
ครับ
จึงกันหน้าปักเล็กเล็ก เหมือนกับจ้ารถกัดคือจ้ารถมอเตอร์ไซค์จ้ารถจักรยานยนต์คือว่าติดดิสเบรก
อืมติดดิสเบรกไว้เลย
ติดดิสเบรกคืออยากลั่งกลับ
ครับ
เลยครับ โยประมาณ ไม่ถึง20 ปี
ครับ
ตุ้ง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 
กันน้ำจม
กันน้ำจม
ครับ
หลง
อืม
คือไปนั่นจาก คือคุณบนหลวงปูนคือเล่นในนู้นต้นหมาก จะเล่นในนู้ เล่นกับปล่อยนู้ไง
อืม
แล้วก็จนหนี
ครับ
แล้วก็จนเจ็บ ซึ่งปอทุดตายก็ด้วยปัตตาหัวจุนก็ จนไปจนมา คือบังราคาได้แล้วก็ ขั้นกลับมาเจียมันว่าด้วยความไม่ดู
อืม ครับ
นั่นคือไฟที่ว่า เอ็นใจชุดๆไฟนึง
ไฟที่
ตีตรง
ไฟที่สองตอนมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับอืม
ไฟ กับ ตึงไฟ ซ้ำ ไฟซ้ำจนกับงัวตามาปราง
ครับ
เดือนในปีเดียวกันในปีที่7พฤศจิกา ชนกับหนาโนด โจกใจปวนบัดเซิด
ครับ
วนตามมาปรางไฟนี่จริงเสื้อ เดิมปั่นมา ได้หมากนิดนึง เพราะว่า ก็ไม่นานที่มานาที่
ครับ
ไอ้นี่ไม่ ก็คือ แบบว่าปันเบื่อบอกว่าปากของพ่อ
ครับ
ที่มาแต่ที่ ไฟที่เซ ที่นี่ ไฟจากกันอีกไฟหนึ่ง ไฟที่เซเนี่ย ที่ได้รับฉายาว่าหน้าปากเล็ก
อืม
ไฟนี้พบกับ ผู้รายไม่ผู้รายเก่านะผู้รายเก่าคือ
ครับ
โน่นยอดบิจิต บอกกันปีที่8วันที่8มกรา
ครับ
โน่น ยอดปิจิตหรือไว้ฝ่าคำนนเดิม
อืม
เจ้า นักก้นรักว่าคำรุ่นนี้ไอ้ยาคือโยนมั่วเลยตัวนั้นโยนมั่ว
ครับ
จนกัน15 นาทีเหมือนกัน คือไปโยบอนมันเป็นโตหมากปล่อยนู่ไม่เอ้ยไม่ว่าปล่อยนู่แปรไม่
ครับ อืม
แล้วก็ อาการไม่ไก่โต
ครับ
แต่ว่าพอไปอยู่บอน ไฟนี้จะจน ปลอมกับตัวดังอีกตัวหนึ่งคือตอนกับเหลว ไอ้ไล่เหลวตัวนั้น
อืม ลายเรือหอยครับ
15 นาทีนั้น ไอ้นู่นหยดก้าซ้อม หยดตั้งดี
ครับ
เปียบเปียบ ลงแต่หน้าปาก
ครับ
ลงแต่หน้าปากล้วนๆจนไปไอ้เรา
ครับ
กินก้างมันไม่แก่ แต่พอ ลุบได้หัวตรงมันเปียบเปียบเปียบ
อืม
เราตั้งคอให้มันกิน มันไม่กินแต่หัวตรงมันเปียบเปียบเปียบ
อืม
จนกันไปจนกันมา ไม่ตีน้ำปลื้อแล้วโปรเจ็บแล้ว
ครับ
หน้าที่ที่จ้ามทิปเลือเลือจ้ามทิปว่าตรงนั้น
ครับ
เจ็บหน้าว่าตู้ไม่ได้แล้ว
ครับ
ยอมเรือยอมจางเหลือก็มัด
อืม
ครอบวัวตรงเลยแล้วก็รุ่นคือถ้าแล่งกันตรงๆคือรุ่นวัวเปล่า
อืม อืม
รุ่นวัวตรง
ครับ
รุ่นจนว่ารุ่นเนี่ยต่ำปลื้อก็ได้ไง
อย่าให้มันทิ่มหน้า
ไงติ้มหน้า
ครับ
รุ่นปลื้อก็ได้ไงไอ้มันในไอ้กูจุนใน ได้จุนรัว
ครับ
ไม่มันก็เก่ง มันไม่ยอมก้าวกลางรัวไอ้
อืม
จนสุดท้ายเมื่อเตียปลื้อหน้าวะ ตัวตีอยู่หนา ตัดสินใจสุดท้ายตีแล้ว ถือจากหลังบน
อืม
ไปโยนไอ้ ฝ่างามรุ่นไปโยน ตายไปโยน รัวแล้วก็
ครับ
ไปโยนรัว ข้างประตูต่างอกแต่จำไม่ผิดกาม ทีนี้ถึงกับมันตกใจ
อืม
มันฝ่ากำรุนมันสุดอีกเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งก็เลยฝ่ากำรุน ยอม
อืมเหมือนนึกขึ้นได้
ซึ่งก็ท่ามกำหนึ่งไว้ หน้าปากมันเรื่อยเล็กมาหรือเนี่ยถ้าไม่ถ้าตกระตาน
อืม อืม
จนว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ ก็จะเหยียกว่าหน้าปากเล็กเลย
เล็กอืม
คือจริงๆหน้าปากเล็กไม่จะเจอ
อ่าแต่เป็น
คือต้มยาน้ำ
ฉายาสมญานาม
คือจ้ายามัน
ครับ
ซึ่งก็ไฟตี แต่เลยไฟดีง่าเลย
ครับ
มาปกกับนิ่นยอดใจ จอมอยู่จาก
อืม
วัวใจ
อืม
ของ ปูใหญ่หมุนซี่หัวใจ
ครับ
จนกันวันที่13กันยาปี48นิ่นยอดใจ สนามเสาตรงรอนบิบูล
ครับ
32 นาที แล้วเป็นไฟที่ประทับใจหลาววันเกี้ยงกัน ซึ่งพอดีมัน ก็หวาย ไอ้จากเกียงก็ไงนู่นก่อนจากเกียงกวางมารุ่น
ครับ
ตีไป รอมา
อืม
ซึ่ง ว่าซึ่งป้ายฝากคำรุ่นเรื่องน้องก็บอกว่า เกียงตัวนี้ว่าเกียงน้ำปากเล็กนู้เกียงไงใจเย็นไม่ใจน้ำปากเล็กเลยโปรคุณนะโกนก็เรียกใจเย็น
ครับ อืมอ่า อืม
ก็เกียงใจเย็นว่า ก็ แหล่ตัววันแหล่ไปแหล่มา เมื่อตกลง ก็จุนกัน
ครับ
ก็ รู้สึกว่าที่อยู่ติดไป ที่หนึ่งนะ
อืม
ตึงสมมติว่าที่แตงติดเนื้อไม่ต้องนับ
ครับ
ก็ด้วย หน่วยว่าสุดท้าย บ่ไอ้นู่แต่ง มันจุกบ่นู่แต่งมันจุกสุดท้าย ไอ้นู่ก็ยอมอยู่ตี
อืม
พอตายมันจุกนักกระเปือ
ครับ
ตึงกระปนนา ปีที่8ปนนายหยดใจ มาปีที่9ไม่ได้จุน
ครับ
เพราะว่ามันเป็นปลายปีที่9ตัวนั้นเป็นปากตาเปื่อย
อืม
มาอยู่นี้ครับ ตอนนั้นโซนนรินทร์ของผู้ใหญ่ทักกัน
ครับ
ไปเกียงกระบี่มาโต๊ะกูกระบี่มา ถึงปีมนัดเลย ปีมนัดก็ปีบ่าวปีจ้าย
ครับ
ถึงปีมนัดมาช่วยเต็ง
อืม
มาช่วยเต็งตัวนารินมาช่วยเต็งหน้าปักเล็กอันนี้
ครับ
จึงปกติตัดยางเสร็จพอตัดยาง จะออกมาจะหยิกงัวบ่าววัวเดิน
ครับ
ปีมานัดว่า หยิกบื้อแล้วปากตาเปื่อย
อืม
ตอนนั้นน้ำลายลงแล้ว
ตัวหน้าผากเหล็กใช่ไหมครับ
ดังหน้าปากเล็กดังต้นในดิน
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นก็รักษากันจนว่า ปีปลายปีที่9ปีนั้นคือ ปากตาเปื่อยนะบ้านนัก
ครับ
โปรตัดต้นนักเดประจวบนู้
อืม
ซึ่งก็ จนมา นี่ ปลายปีที่8เลยตัวนั้นที่8ที่9ใช่ไหม
ครับ
ถึงจนมาเนี่ยมาแต่งถึงกลับมาหวังไม่ ก็ วันที่
ครับ
28 มีนาปี50ก็จนกับ
มีนะ
ตัวดีตัวเรา
ครับ
โนดกกไก่
อืม
กะเย้ยแต่ว่ามันตรอมเก้ามันเป๋ไม่มากันตึงว่ามันร่างมีรู้สึกว่าร่างมีตีมานานกัน
ครับ ครับ
ตึงกกไก่เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่ง ต่างหมดต่างเป้ กกไก่ถ้าเช็คประวัติไม่ผิดพลาดอัน เป้เกตรงตัวเป้หน้าปากเล็กตัวกับเป้ ลายน้ำตก
อืม
นอกนั้นมันหนาทิปเอ็ดทิปไม่รู้ทิปเอ็ดหรือทิปสามนะมันควรเช็คไป
ครับ
มันจนทิปเลือนะ
อืม
แต่ว่าวันที่เป้หน้าปากเล็กกับ เป้ลายน้ำตก เป้ลายน้ำตกตีตารับไม้ไม่รู้ตามีดำปัดลุงไม้
อ่ะน่าจะใช่ครับ
มันคือว่าปลาปีเดียว คือว่าเน่งๆมัน คือไม่เอาเฉย
อืม
ๆแล้วไปเกี่ยงไปเปรียบที่ไหนถ้าปกกเคยจะตักทายกันตลอด
อืมกอไก่นี่แพ้ลายน้ำตกก่อนหรือว่าแพ
เปหน้าปากเล็ก
้ ไอ้หน้าผากเหล็กก่อน
เปหน้าปากเล็ก
แพ้หน้าผากเหล็กก่อนใช่ไหมครับแล้วค่อยมาแพ้ลายน้ำตกอีกทีหนึ่ง
กับ ครับ
อืม
ถ้าว่าจำไม่ผิดถ้าว่าเจ๊กไม่ผิดกุ้งไฟทุกตายไหมแต่ไปลายน้ำตกอีกรอบ
อ่า น่าจะใช่ครับ
แล้วก็ไปนาวัด
อืม
มัน ก็ตุกตีกัน
ครับ
จนกันเนี่ยลายกอเกยจนกันจุลาโปนรอบนั่นก็จนปลอมกันกับ นั่นเนี่ย เซมปวนใจกับน้องไม้
อืมครับ
วันเดียวกันถ้าจำไม่ผิดกับวันเดียวนะ
ครับ
เต็มปนใจกับน้องไม้